กราบสวัสดีแฟนคลับ The Amazing Digital Circus ทุกคนด้วยนะครับ ผมกลับมาแล้วนะ ในคลิปล่าสุดที่ช่องผมได้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ The Amazing ไปเนี่ย ก็คือคลิปทฤษฎีนะครับที่คนในโรงละครเนี่ยอาจจะเป็น AI ซึ่งในคลิปนั้นเนี่ยผมก็ต้อง research ข้อมูลมาเยอะมากๆครับผม นั่นทำให้ผมเนี่ยได้รู้อะไรมากมายเลยนะครับ นอกเหนือจากทฤษฎี จากนั้นเนี่ยผมก็มาไล่ดูคอนเทนต์ตัวเองที่เคยทำไปเกี่ยวกับ The Amazing นะครับ และผมเนี่ยก็ได้ไปสะดุดตากับคอนเทนต์หนึ่งที่ผมเคยทำเมื่อนานมาแล้วนะ นั่นก็คือ 5 เรื่องที่คุณอาจจะไม่รู้ในแท็กซี่ตอนนั้นน่ะผมก็ทำออกมาหลาย EP เลยนะครับ แต่ว่าข้อมูลทั้งหมดในแต่ละตอนเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับ EP 1 เท่านั้นนะครับ ผมก็เลยเพิ่งมาคิดได้ว่าจะว่าไปเราก็ยังไม่ได้ทำ5เรื่องที่คุณอาจจะไม่รู้ใน episode 2เลยนี่หว่า ก็เลยถือโอกาสในช่วงนี้นะครับ ได้มาสานต่อคอนเทนต์ที่เคยทำมาแล้วอีกรอบนึง แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะไม่ใช่แค่ 5 เรื่องนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยได้รวบรวมมาทั้งหมด 10 เรื่องเลยทีเดียว ที่เกี่ยวข้องกับ episode 2โดยเฉพาะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็เปรียบเสมือนมี 2 EP ร่วมอยู่ในนี้เลยทีเดียว และก่อนจะไปฟังเนื้อหากันนะครับ ขออนุญาตขายของก่อนนิดนึงนะ อย่างที่รู้กันนะครับว่าช่องผมเนี่ยได้ทำการเปิดเซิร์ฟ Discord แล้วนะ ก็สามารถเข้าไปใช้กันได้นะครับ ในส่วนของบ้านเอ็มบางวันนะครับผมก็จะไปนั่งคุยในนั้น ก็สามารถมาพบปะกับผมในนั้นได้เลยนะ และผมเนี่ยก็ยังมีเพจ Facebook ด้วยนะครับผมซึ่งมีชื่อว่านักพากย์เก้อ ก็สามารถไปกดติดตามทิ้งไว้กันได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้รับคอนเทนต์ที่มากขึ้นนะครับหรือว่าเป็นคอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องกับตัวผมเนี่ยก็รอดูในนั้นได้เลยครับผม ทุกคนยังจำเว็บไซต์ลับของการ์ตูนเรื่องถัดสีได้ไหมครับ โดยเว็บไซต์นี้เนี่ยมีชื่อว่า wackywatch.com ในตอนแรกนะครับเว็บนี้เนี่ยได้ถูกใช้เป็นตัวแสดงตัวอย่างของ The Amazing Digital Circus นะครับก่อนที่ episode 1จะออกมา ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยก็มีการใส่ trailer เฉพาะของเว็บนี้ไปนะครับ แต่หลังจากที่ตอนที่ 1 ได้ออกฉายมาแล้วเนี่ย ภาพในเว็บนี้นะครับก็เปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นแทน ด้วยเปลี่ยนมาเป็นภาพ pomni กำลังนอนอยู่นะครับ ซึ่งภาพนี้เนี่ยก็ติดอยู่ในเว็บไซต์ประมาณ 1-2 เดือนเลย หลังจากนั้นต่อมานะครับเมื่อใกล้ถึงช่วงที่กำลังจะฉายตอนที่ 2 แล้วเนี่ยเจ้าเว็บไซต์นี้นะครับก็เปลี่ยนจากภาพ pomni นอนนั้นเป็นภาพ pomni ตื่นแทน ซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับภาพ pomni ตื่นเนี่ยก็ถูกเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ซึ่งได้เปลี่ยนเป็นภาพนี้แทนนะครับ เป็นภาพที่ pomni นั้นกำลังนั่งกินแฮมเบอร์เกอร์นะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดเราดูไปสักพักแล้วเนี่ยเราก็จะได้เห็นสิ่งนี้ครับ แล้วก็ขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมนะครับ อย่างที่เห็นนะครับว่าใน Wacky Watch เนี่ยโมเดลของ pomni นะครับจะเป็นตัวชิบิน่ารัก ซึ่งเจ้าโมเดลตรงนี้เนี่ยมันก็มีที่มาอยู่นะครับ โดยผมจะสรุปสั้นๆ ง่ายๆเลย ก็คือ GLITCH นะครับเพิ่งได้ทำเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งขึ้นมา ซึ่งเจ้าเว็บไซต์เนี่ยนะครับก็จะมีคาแรคเตอร์ต่างๆ มากมายของ GLITCH Production นำมาทำเป็นโมเดลชิบิน่ารักอย่างที่เห็นเหมือนใน pomni เลย ซึ่งใน Wacky Watch อันนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องนะครับ แต่ว่าเป็นการโปรโมทของ GLITCH Production เฉยๆนะ ทุกคนจะเชื่อผมไหมครับ ถ้าเกิดผมบอกว่าไอ้เจ้าเนื้อเรื่องของตอนที่2เนี่ยมันมาก่อนที่ตอนที่2จะมาอีกนะครับ ซึ่งเกิดขึ้นจาก2ภาพนี้ครับผมไอ้เจ้า2ภาพนี้เนี่ยเป็นภาพสำหรับการโปรโมทก่อนที่ตอนที่2จะมานะครับ และทุกคนลองสังเกตดีๆนะครับ ในภาพแรกเนี่ย pomni นะครับตกโลก และใช่ครับ pomni เนี่ยติดบั๊กในตอนที่2นะครับแล้วก็ออกนอก map แล้วเรามาดูภาพที่2กันครับ ภาพนี้นะครับก็จะเป็นเคนที่กำลังเล่นเครื่องจักรลูกกวาดอยู่ แล้วด้านซ้ายล่างเนี่ยก็มี pomni กับกามิกูอยู่ด้วยกันครับ เห็นไหมครับกามิกูในภาพนี้ติดบั๊กและกำลังจะตกนอก map และถ้าเกิดเอา2ภาพนี้มารวมกันเนี่ยเราก็จะได้สรุปเนื้อเรื่องนะครับว่า pomni กับกามิกูนั้นตกนอก map ข้อมูลตรงนี้นะครับเป็นข้อมูลที่ FC หลายๆ คนบอกผมมานะในฉากที่ Max ตกรถไปนะครับ Max ก็ได้ทำท่าแปลกๆขึ้นมาครับซึ่งเหมือนกับว่าเขาเนี่ยกำลังโดนอะไรช็อตอยู่ หลายคนนะครับก็ทักผมมามากเลยในคลิปประวัติตัวประกอบนะบอกว่าพี่ครับท่าที่ Max ทำเนี่ยมันไปตรงกับเกม Pizza Tower ซึ่งผมไปดูมาก็ใช่จริงๆครับผมก็พูดตามตรงเลยครับผมไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนเลยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าท่าในเกมเนี่ยมันใช้ทำอะไรนะ ถ้าเกิดสังเกตกันดีๆนะครับในฉากที่แก๊งคณะโรงละครเนี่ยได้เข้าไปในอาณาจักร Candy Canyon Kingdom นะครับระหว่างที่พวกเขากำลังเดินเนี่ยก็จะมีฝูงชนหุ่นเชิดมากมายนะครับผมที่อยู่ในฉากซึ่งเจ้าหุ่นเชิดพวกนี้เนี่ยก็ไม่ได้ทำมาไก่ๆกากานะครับตัวพวกนี้เนี่ยมีแอนิเมชันนะครับที่ถูกออกแบบมาให้แต่ละตัวแล้วมันก็จะมีตัวหนึ่งนะครับที่เผลอทำหัวตัวเองหลุดอยู่ในฉาก
Wow, Kinger, check out this castle. It's amazing.
ในฉากช่วงต้นของตอนเนี่ยที่ pomni นั้นกำลังฝันร้ายอยู่นะครับมันก็จะมีตอนที่เธอนั้นได้ตกหลุมไปแล้วก็จะมีหน้าเคนราคาธาแล้วก็แจ็คนะครับมาพูดซ้ำเติมใส่เธอซึ่งในฉากนี้เนี่ยได้แรงบันดาลใจนะครับมาจากการ์ตูนเรื่อง Toy Story ถ้าเกิดจะให้เจาะจงหน่อยเนี่ยก็มาจาก Toy Story ภาค 2 นะครับผมซึ่งสถานการณ์เนี่ยก็จะเหมือนกันเลยนะครับผมโดยมีตัวละครเอกที่ชื่อว่าวูดดี้เนี่ยกำลังฝันร้ายอยู่ความเหมือนกันนะครับก็คือฉากนี้เลย หลายคนอาจจะยังไม่ได้สังเกตในตอนนะครับระหว่างที่ pomni กำลังสู้กับพวกกามิกูอยู่เนี่ย pomni เนี่ยก็ได้เกาะรถระหว่าง2คันไว้ครับและระยะห่างของ2คันเนี่ยมันก็ห่างขึ้นเรื่อยๆทำให้ pomni นั้นตัวยืดมากๆครับมือของเธอนะครับมีความยาวมากๆเลยนะแต่ว่านะครับความยาวนี้เนี่ยก็จะไปตัดกับขาของเธอนะครับจะเห็นได้ว่าขาของเธอเนี่ยไม่มีขาแล้วนะครับเหลือแต่เท้าอย่างเดียวซึ่งเราเนี่ยก็จะวิเคราะห์ออกมาได้นะครับว่า pomni เนี่ยมีความสามารถในการยืดหดขาและแขนของเธอนะโดยเวลายืดหดเนี่ยมันก็จะแปรผันมาตราส่วนความยาวของส่วนต่างๆของร่างกายระหว่างแขนและขานะครับ ก็คงจะรู้แล้วนะครับว่าตัวละครอย่าง Zooble เนี่ยจะเปลี่ยนรูปร่างนะครับไปในแต่ละตอนที่เธอปรากฏขึ้นมา โดยที่ตอนที่2เนี่ยเธอก็เปลี่ยนรูปร่างจริงๆครับอย่างที่ Good Work ได้บอกไว้เลย ก็อย่างที่เราเห็นในภาพเลยนะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงของ Zooble จะเห็นได้ว่านะครับจะมีการเพิ่มนิดแล้วก็ลดหน่อย มือและขาบางส่วนเนี่ยก็มีการเปลี่ยนไปนะครับบวกกับเขาของเธอเนี่ยก็มีเปลี่ยนไปข้างหนึ่งด้วยนะ ในฉากที่ใกล้ตอนจบของตอนที่2เนี่ยนะครับหลังจากที่กัมมิกูกับ pomni นั้นได้ออกมาจากนอก map เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้ง2กลุ่มเนี่ยนะครับก็ตัดสินใจว่าจะแบ่งน้ำไซรัปกัน ซึ่งในระหว่างฉากนั้นเนี่ยนะครับเราก็จะสังเกตเห็นได้เลยนะครับว่า Max กับชาร์จเนี่ยกำลังยืนเต้นกันนะครับอย่างมีความสุขอยู่หลังฉากอะนะซึ่งอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับแต่ว่าผมมีภาพกราฟิกมาให้ดู นี่นะครับก็จะเป็นภาพกราฟิกแบบชัดๆของเจ้า2ตัวนี้กำลังเต้นกันอยู่นะ ทุกคนยังจำฉากสุดท้ายได้ไหมครับ ในตอนที่ pomni นั้นจินตนาการภาพตอนเธอกำลังตกไปในหลุมเนี่ย แล้วก็มีสมาชิกของโรงละครนะครับ มาคว้ามือเธอเอาไว้นะครับ ไม่ให้ตกลงไป ซึ่งในฉากนี้เนี่ยถ้าเกิดสังเกตดีๆนะครับ เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะว่าไม่มีมือของแจ็คอยู่ครับ นั่นก็เปรียบได้ว่า pomni เนี่ยไม่ชอบแจ็คนะครับ และคิดว่าแจ็คเนี่ยไม่ใช่คนที่จะมาช่วยเธอนะครับจากฝันร้ายครั้งนี้ แน่นอนอ่ะถ้าเกิดคนอย่างนั้นมาคว้ามือ pomni เนี่ยมันก็คงไม่ใช่แจ็คแหละนะเฮ้ยหรือว่าแจ็คเป็น AI วะ หลังจากที่ The Amazing ได้ฉายตอนที่ 2 ไปนะครับ เป็นเวลาประมาณ 20 วันเนี่ย ก็มีข่าวดีเกิดขึ้นมากครับ ที่ทำให้ Kids Production เนี่ยถึงขั้นตื่นเต้นมากๆเลยนะ นั่นก็คือ Mr. Beast นะครับ หรือว่าพี่จิมมี่ของเราเนี่ย ได้เดินทางไปยัง Kids Production Studio นะครับ เพื่อไปทำการถ่ายรูปนะครับกับ 2 พี่น้องเลิศวิชากูล และไม่ใช่ว่าพี่จิมมี่เนี่ยไปคนเดียวนะครับ ยังมีข่าวไปด้วยนะ เสียดายรอบนี้แม่โนแลนไม่ได้ไปด้วยนะ ยังไงก็ตามนะครับ นี่เนี่ยก็การันตีได้เลยว่า Kids Production เนี่ยดังขึ้นมากๆนะครับจาก The Amazing Digital Circus และพี่ Mr. Beast เนี่ยก็ยังถือ pomni ไว้ในมือด้วยนะครับผม โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 10 เรื่องใน The Amazing Digital Circus ตอนที่ 2 นะครับผม แล้วก็ต้องขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ ที่สมัครมาเป็นชาว M กัน โอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว งั้นก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันในคลิปสปอยคลิปหน้านะ See ya.